รายงานผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 ของนายไพโรจน์ ปฏิเตนัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสว่างหนองตะนา กลุ่มโรงเรียนกวางคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4
การบริหารจัดการภายในโรงเรียน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 มีคำสั่งแต่งตั้งคณะดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการ มีการประชุมการจัดทำ PLC อย่างสม่ำเสมอ ภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน โรงเรียนบ้านโนนสว่างหนองตะนา มีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม ร่มรื่น บริเวณโรงเรียนสะอาด มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนที่หลากหลาย มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นด้านสุขภาพ นำทักษะชีวิต
สรุปผลการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนบ้านโนนสว่างหนองตะนา ประจำปีการศึกษา 2566 การอ่านอยู่ในระดับดีมาก 87 คน คิดเป็นร้อยละ 89.69 ระดับดี 9 คน คิดเป็นร้อยละ 9.27 ระดับพอใช้ 1 คน คิดเป็นร้อยละ 1.03 การอ่านรู้เรื่องอยู่ในระดับดีมาก 45 คน คิดเป็นร้อยละ 46.39 ระดับดี 43 คน คิดเป็นร้อยละ 44.32 ระดับพอใช้ 8 คน คิดเป็นร้อยละ 8.24 การเขียนอยู่ในระดับดีมาก 73 คน คิดเป็นร้อยละ 75.25 ระดับดี 18 คน คิดเป็นร้อยละ 18.55 ระดับพอใช้ 6 คน คิดเป็นร้อยละ 6.18
โรงเรียนมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก มีการจัดทำ MOU ระหว่างโรงเรียนกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 มีการจัดทำ MOU ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง MOU ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียนบ้านโนนทองห้วยบาก MOU ระหว่างโรงเรียนกับสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง MOU ระหว่างโรงเรียนกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาสวนกวาง และ MOU ระหว่างโรงเรียนกับคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและความปลอดภัยของโรงเรียน
การระดมทรัพยากรเพื่อการพัฒนา สถานศึกษาได้มีการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น การมอบห้องพยาบาลเพื่อน้องจากสมาคมห้องพยาบาลผ่าตัดแห่งประเทศไทย ตัวแทนจากองค์กรศาสนา หลวงปู่มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชน ร่วมมอบทุนการศึกษาเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียนมอบอุปกรณ์กีฬา ทุนการศึกษาพร้อมอาหารกลางวัน ตัวแทนจากสวนสัตว์ขอนแก่น มอบขนมและอุปกรณ์การเรียนให้แก่นักเรียน เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ และชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนรุ่นที่ 88 มอบอุปกรณ์กีฬา ไอศกรีม และขนมแก่นักเรียนทั้งโรงเรียน
งานความสำเร็จของโรงเรียนในปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โรงเรียนมีข้าราชการครูทั้งหมด 10 คน เข้าร่วมการประเมินครูคุณภาพ 7 คน 7 ห้องเรียน ชนะเลิศระดับกลุ่มโรงเรียนทั้ง 7 คน 7 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 และคิดเป็นร้อยละ 70 ของครูทั้งหมด ครูในโรงเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลครูคุณภาพ ปีการศึกษา 2566 ครูได้รับรางวัลชนะเลิศในการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับกลุ่มโรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 ของครูที่สมัครในโรงเรียน ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลผู้บริหารคุณภาพ ปีการศึกษา 2566 ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสว่างหนองตะนา ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารดีสีเขาสวนกวาง ด้านการบริหารวิชาการ เนื่องในงานวันครู ปี 2567
การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ผลการประกวดห้องเรียนคุณภาพ Smart Classroom ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลครูคุณภาพ Smart Teacher Award กลุ่มโรงเรียนขนาดกลาง ชนะเลิศระดับดีเยี่ยม 1. นางจิตรามโนมัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2. นางสาวทัศนีวรรณ ภูมิโคตร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 3. นางปัทมาเจริญเท้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง 1. นางสาวนินเนตร วาปีสิริ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 2. นางสาวหัตถยา เพียรไทยสงฆ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชนะระดับดีเยี่ยม นางสาวอิสรายาคล่องดี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชนะระดับดีมาก นางสาวคณิษฐาแมนลกิจ ชั้นอนุบาล 3 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาคุณภาพ Smart School Director Award กลุ่มโรงเรียนขนาดกลาง นายไพโรจน์ ปฏิเตนัง อยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก รางวัลสถานศึกษาคุณภาพ Smart School Award โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนบ้านโนนสว่างหนองตะนา ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับดีเยี่ยม